ใหม่ S26 Gold มี UHT แล้ว
วันที่ 11 มีนาคม 2563 ครับที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลพุทธบาทตำบลพุทธบาทอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นายอำเภอชนแดนนายชาครินทร์อินอิ่มวรปราชญ์เป็นประธานในการเปิดอบรมโครงการสร้างเครือข่ายจิตอาสารู้กฎหมายและการมีส่วนร่วมของประชาชนในการป้องกันอาชญากรรมและยาเสพติดระดับตำบลโดยมี100 จิตอาสาของพื้นที่นำร่อง4ตำบลของอำเภอชนแดนได้แก่พุทธบาทชนแดนซับพุทธาและท่าข้ามเข้าร่วมในกิจกรรมโดยส่วนใหญ่จะเป็นผู้นำหมู่บ้านในท้องที่ทั้งนี้เพื่อหวังให้จิตอาสามีความรู้ความเข้าใจในด้านของกฎหมายและนำกลับไปใช้ในท้องถิ่นของตัวเองในการดำเนินการโครงการดังกล่าวเกิดขึ้นจากทางเจ้าที่ตำรวจโรงพักชนแดนนำโดยผู้กำกับการโรงพักชนแดนพันตำรวจเอกสืบพงษ์กลิ่นสุคนพันตำรวจโทจำลองมีแสงรองผู้กำกับการปราบปรามโรงพักชนแดนพร้อมด้วยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนำโดยนายสมเด็จธรรมานายกอบต.พุทธบาทกำนันเด่นณรงค์ธรรมากำนันตำบลพุทธบาทกำนันหานศึกทรงสวัสดิ์กำนันตำบลท่าข้ามพร้อมด้วยผู้นำหมู่บ้านอีกกว่า100 คนเข้าร่วมในกิจกรรมทางนี้พันตำรวจเอกสืบพงษ์กลิ่นสุคนบอกว่าการอบรมดังกล่าวนั้นเป็นการขอความร่วมมือจากประชาชนโดยทางตำรวจเป็นผู้ให้ความรู้ด้านกฎหมายเพื่อสร้างความเข้าใจและนำกลับไปใช้ดูแลในท้องถิ่นของตัวเองเพื่อเป็นการสร้างแนวร่วมภาคประชาชนกับตำรวจในการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมยาเสพติดและอุบัติภัยต่างๆรวมถึงสามารถออกปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ช่วยเหลือตำรวจได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพและมีขีดความสามารถในการปฏิบัติงานทางนี้เจ้าที่ตำรวจจะบังคับใช้กฎหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพนั้นจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากภาคประชาชนหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วมด้วยนะครับในการที่จะสนับสนุนช่วยเหลือการทำงานของทางเจ้าหน้าที่ลดปัญหาอาชญากรรมและยาเสพติดสร้างรอยยิ้มและความสุขให้กับประชาชน
ซื้อยามาฮ่าฟินวันนี้รับประกันทั้งคัน 5 ปี ไม่จำกัดระยะทางข้อเสนอฟินขนาดนี้เป็นใครก็ต้องรีบ วันนี้ถึง 30 มิถุนายน 2563 ยามาฮ่าฟินฟินกว่าก็โดนกว่า
จินตรามาละเด้อ วันนี้จินเองก็มาถ่ายหนังเล่นบทแอคชั่นเหนื่อยมาก จินเองก็เติมพลังด้วยโสมพลัสนี่แหละค่ะโสมเขาว่าเป็นยาอายุวัฒนะบำรุงกำลังค่ะโสมพลัสมีโสมเกาหลีสกัดแท้100%มีวิตามิน A ช่วยให้ตาดีค่ะมีวิตามิน B12 สูงช่วยให้สมองดีค่ะนี่แหละยาอายุวัฒนะของจิน โสมพลัสดื่มเลยค่ะ10 บาท